สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงกับเราหรือไม่ตรงกับเราบ้างก็ได้นะคะ ก็ขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้วมีลัคนาสถิตในราศีสิงห์ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในภพวินาศอยู่นะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะคะ ก็น่าจะมีเรื่องราว ของการที่เราสนใจในเรื่องราวต่างๆ สื่อใหม่ๆ สิ่งเก่าๆ ใหม่ก็ใหม่ไปเลย เก่าก็เก่าไปเลย หรือได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือได้ขยับขยายสิ่งใหม่ๆ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุญการกุศลนะคะ สิ่งใดที่คุณยังสนใจอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอให้คุณได้สนใจและมุ่งมั่นทำต่อไป อาจจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณในวันข้างหน้า เพราะยังไงเสียเนี่ย ชาวราศีสิงห์นะคะ มีดาวมฤตยู อยู่ในภพกรรมะ ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการทำงาน รูปแบบของการดำเนินชีวิต บางคนถึงขั้นเปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนกลุ่มสังคมด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มจากนี้เป็นต้นไป ใช้เวลาอีกเจ็ดปี มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราจะได้เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ สำหรับใน บ้านของตัวเองตอนนี้ก็มีดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระพุธ แล้วก็ดาวพระศุกร์กุมลัคนาอยู่สามดวงนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เพราะดาวพระพุธมาจากเรื่องของการเงินโชคลาภ ช่วงเวลานี้อาจจะมีโชคมีลาภ ใครทำบุญทำกุศล หรือบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเกี่ยวข้องกับสายมูมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะสหัชชะนะคะ แล้วก็ดาวพระ พระอังคารมาจากเจ้าเรือนสุภะแล้วก็พันธุ ก็เกี่ยวข้องกับ เรื่องของครอบครัวคนใกล้ชิดการงานนะคะ แล้วก็ การค้าการขายทั้งหมดในช่วงเวลานี้มีจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หมายถึงว่างานก็จะงานมากขึ้น ค้าขายก็จะมี การขยับขยายเพิ่มยอดขายได้นะคะ ขยายตลาดได้ในช่วงเวลานี้ แต่ว่าช่วงเวลานี้ดาวทั้งสามดวงที่อยู่ในลัคนาเนี่ยนะคะ ก็เล็งกับดาวพระเสาร์ ในภพปัตตนิ เมื่อมีรายได้เข้ามาในช่วงเวลานี้ก็จะต้องมีรายจ่ายด้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว หรือเกี่ยวข้องกับการขยับขยายงานหรือการเดินทาง ไปโน่นนี่นั่นบ่อยๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมนะคะ ภาษีสังคม หรือการทำบุญทำกุศล ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่นะคะสำหรับ เรื่องของการเงินการงานนะคะ แต่รายจ่ายที่จะต้องจ่ายประจำก็ยังมีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าถ้าเป็นพลังงาน ในส่วนของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะ ได้รับพลังงานดีๆในช่วงเวลานี้นะคะ ขอความสำเร็จสำเร็จนะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะ ว่าพลังงานของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัศวินดาบนะคะ ไพ่ใบแรก สิบเหรียญ สตาร์ เลเวอร์นะคะ สองถ้วย วางยาวเลยแล้วกันนะ เด็กถ้วยนะคะ บางคนต้องมีโชคแน่ๆ มีโชคกับเด็ก ปาฏิหาริย์ นะคะ สี่ดาบ เอ้ย ขอโทษค่ะ สี่ไม้เท้า จัสติก อัศวินถ้วยนะคะ สิบดาบ แปดเหรียญ แล้วก็สุดท้าย เมจิเชียน นะคะ ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็น่าจะมีอะไรที่ด่วนๆเข้ามาให้คุณได้คิดได้ตัดสินใจได้ทำนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้อัศวินดาบนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นสิ่งอะไรที่มันมันมาด่วนๆกระทันหัน การตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆแบบกระทันหันนะคะ หรือการมีโครงการหรือการตัดสินใจหรือการกระทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า เราต้องตัดสินใจด่วนๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ปัญหาต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องเรื่องใหม่เรื่องเก่าที่จะเข้ามาแต่ว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ มีไพ่สิบดาบ นะคะ สิบดาบ อัศวินดาบ จัสติก หมายถึงว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ปัญหาเก่า หรือใครที่เคยมีปัญหามาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าสุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีไพ่ Justice เข้ามาก็บ่งบอกว่า มันจะได้รับการแก้ไขโดยด่วนนะคะ หากคุณเจ็บป่วย คุณจะได้เจอยาดีหมอดีนะคะ หากคุณมีปัญหาในเรื่องของความรักก็จะเคลียร์กันได้ ตกลงกันได้นะคะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ แต่ว่าไพ่ไม่ได้แบบว่า อ่า ถึงขั้นที่จะเลวร้ายว่าจะจบความสัมพันธ์ได้ขนาดนั้น อาจจะ เป็นไปในลักษณะของการที่มีข้อตกลงที่ดีร่วมกันนะคะ แล้วก็จะสานสัมพันธ์ต่อกันไปได้ เพราะว่ามีไพ่เมจิเชียนเข้ามาเนี่ย บ่งบอกว่ายังไงก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ต้องมีการแลกเปลี่ยน ต้องมีการปรับเปลี่ยน ต้องมีการปรับปรุงพัฒนานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือการแก้ไขปัญหาต่างๆ คุณจะต้องใช้สติปัญญา คุณจะต้องใช้ ความสามารถรอบตัวนะคะ ใช้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินยังถือว่าดีได้สิบเหรียญ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดี เป็นการเงินที่ทำให้เรา บางคนมีโชคมีลาภนะคะ มีเด็กถ้วยเข้ามาเป็นไพ่ปาฏิหาริย์เด็กปาฏิหาริย์เหมือนแบบว่า มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภ แบบปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ความรักขึ้นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความผูกพัน ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักนะคะ หรือว่าในเรื่องของอ่าครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ต้องใส่ใจดูแลนะคะ The Star ขึ้นมา Star เนี่ยจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องทุ่มเทกำลังกายกำลังใจนะคะ การให้โอกาสคนอื่น การเสียสละนะคะ ก็ ถือว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบ เอาน้ำใจเข้าไปใส่ ทุกๆปัญหาจะแก้ไขได้ด้วยความละมุนละม่อม ละมุนละม่อมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก บางคนถ้าจบความรักเก่าแล้วอาจจะถ้าไม่เคลียร์กัน ถ้าเคลียร์แล้วแบบคือต่างคนต่างจบก็อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นที่คุณจะได้ เรียนรู้กันต่อไปในอนาคตด้วยสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สามารถจบได้ก็จะมีข้อตกลงที่ดีต่อกันนะคะ ในเรื่องโชคลาภมีโอกาสมีโชคลาภนะคะช่วงเวลานี้โดยเฉพาะท่านใดที่เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลก็อย่าลืมนะคะ ก็ขอโชคขอลาภได้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เป็นความมั่นคงในเรื่องของการงานที่อยู่อาศัย ความรัก ความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ ทั้งหมดทั้งมวลในช่วงเวลานี้ที่เราจะแก้ไขปัญหาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปัญหาใกล้ตัว เป็นปัญหาในบ้าน เป็นปัญหาที่ มันอยู่ในใจเราตลอดมา ซึ่งเราก็ อ่าบางทีเราก็เก็บสะสมมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่าถึงเวลานี้แล้วคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นแล้วก็จะรู้จักวิธีในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าไพ่ก็นำเสนอในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบแบบละมุมละมุนละม่อมแบบมีน้ำจิตน้ำใจแบบเหมือนเปิดเผยเปิดใจคุยกันนะคะอัศวินถ้วยเหมือนกับการให้โอกาสที่ดีๆต่อกันนะคะมีไพ่สองถ้วยเด็กถ้วยอัศวินถ้วย นะคะแล้วก็ The Lover มันหมายถึงว่าการที่จะต้องมอบน้ำจิตน้ำใจสิ่งดีๆให้กับกัน ให้กันและกันนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความผูกพันนะคะก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีการเงินก็น่าจะดีบางคนอาจจะต้องมีโอกาสที่จะต้องได้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาสุขภาพ นะคะหรือว่าการเดินทางไกลนะคะเพราะว่ามีไพ่แห่งการเดินทางเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอัศวินถ้วยอัศวินดาบ นะคะหรือก็เมจิเชียนด้วย มันหมายถึงว่าเรามีเรื่องที่จะต้องเดินทางเมื่อมีการเดินทาง นะคะก็มีโอกาสที่เราจะต้องจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินแล้วก็อัศวินดาบสิบดาบระวังเรื่องการเดินทางไกลหรือว่าการเดินทางที่ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะการเดินทางกระทันหันอาจจะทำให้เราหลงลืมหยิบนู่นนี่นั่นหรือว่าการตัดสินใจด่วนๆหรือเร่งด่วนจนเกินไปนะคะก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติ อุบัติเหตุด้วยนะคะก็จะทำให้เออ มีความรอบคอบขึ้นนะคะใจเย็นๆช่วงเวลานี้อะไรจะเกิดขึ้นมานะคะไม่ใช่ปัญหาที่เลวร้ายยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าเป็นปัญหากวนใจที่มันมีมาในใจเราเสมอนะคะแต่มันถึงเวลาที่เราจะได้แก้ไขจะได้จบปัญหานะคะก็ขอให้ตั้งสติให้ดีนะคะแล้วก็ ตั้งจิตตั้งใจแผ่บุญไปก่อนนะคะแล้วเราก็จะ มีความคิดดีๆทำใจให้เราสงบแล้วเราจะมีสติมีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาได้ในช่วงเวลานี้นะคะเรื่องงานเป็นไปในทางที่ดีนะคะงานก็จะดีขึ้นมั่นคงขึ้นแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการทำงานนู่นนี่นั่นแต่ว่า โอเคแหละคุณสามารถทำได้ทุกอย่างคือชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้มีความมั่นใจในตัวเองมากนะคะอัศวินดาบคือพร้อมรบเลยอะไรจะมาก็เออไม่ยั้งแล้วนะคะพอรู้เส้นทางพอรู้วิธีการนี่ก็จะลงมือทำได้โดยทันทีนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหมือนไพ่ที่เกิดขึ้นมานะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ